เราอาจจะเคยได้ยินกับคำว่าตัว Bitcoin Blockchain กันมาบ้างนะครับ ซึ่งคนที่คิดค้นก็ชื่อว่า Satoshi Nakamoto ซึ่งตัว Bitcoin Blockchain เนี่ยก็เป็น peer-to-peer transaction หรือว่าระบบการขนส่งข้อมูลแบบไม่ต้องผ่านคนกลางมาคอยควบคุม หลังจากนั้นอีกไม่นานก็ได้เกิดตัว Blockchain ตัวใหม่ที่ชื่อว่า Ethereum ซึ่งผู้ที่คิดค้นก็ชื่อว่า Vitalik Buterin ตัว Ethereum เนี่ยเป็น Blockchain Protocol แบบเดียวกันกับตัว Bitcoin นะครับ มี Infrastructure แบบเดียวกัน แต่มันจะมีฟีเจอร์เพิ่มเติมขึ้นมาที่ช่วยให้เราสามารถสร้างตัว Smart Contract หรือว่าสัญญาแบบอิเล็กทรอนิกส์บนบล็อกเชนเนี่ยขึ้นมาได้นะครับ ที่จริงแล้วการคิดค้นตัว Smart Contract นั้นได้เกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ซึ่งคนที่คิดค้นการใช้งานตัว Smart Contract เนี่ยชื่อว่า Nick Szabo ในเวลานั้น Smart Contract ยังไม่ได้เป็นที่แพร่หลาย แล้วก็ยังไม่มีตัว Blockchain Network เหมือนปัจจุบัน ในคอร์สนี้เราจะได้เรียนรู้การใช้งานตัว Solidity Language หรือว่าเป็นภาษาที่ใช้เขียน Smart Contract บน Ethereum Blockchain เพื่อเรานั้นจะได้สามารถสร้าง Blockchain Application ขึ้นมา Blockchain Developer หรือว่า Solidity Developer เนี่ยเป็นอาชีพที่มีความต้องการสูงมากในตลาดตอนนี้ การใช้งาน Blockchain นั้นก็จะทำให้เกิด Censorship Resistant หรือว่าเป็นการสร้าง transaction การส่งข้อมูลต่างๆ ที่มีความน่าเชื่อถือสูงมาก โดยไม่ผ่านคนกลางที่มาคอยควบคุม หรือว่าทำลายสัญญาที่เราสร้างขึ้นมาได้ เมื่อก่อนนั้นถ้าเกิดว่าเราจะเก็บข้อมูลหรือว่าเก็บทรัพย์สินต่างๆ เราอาจจะต้องเก็บมันไว้ในตู้เซฟ แต่วันนี้เราสามารถเก็บตัวทรัพย์สินนั้นไว้ในบล็อกเชนโดยไม่มีใครสามารถทำลายได้ เมื่อก่อนถ้าเกิดว่ามีสัญญาอะไรสักอย่าง เราจะเขียนไว้ในตัวกระดาษ ซึ่งมันอาจจะเกิดการเสียหายหรือว่าสูญหาย หรือว่ามีใครบางคนมาทำลาย ซึ่งแตกต่างจากการใช้งานตัว Smart Contract ที่เป็นโค้ด แล้วเราก็เก็บโค้ดนั้นนะครับขึ้นไปบนบล็อกเชน ตัวบล็อกเชนนั้นจะเกิดขึ้นจากการเพิ่มขึ้นของโหนดหรือว่าซอฟต์แวร์ที่ทำหน้าที่เป็นตัวบล็อกแต่ละบล็อกนะครับเพื่อเชื่อมต่อกัน เปลี่ยนถ่ายข้อมูลซึ่งกันและกัน โดยทุกคนสามารถตรวจสอบการส่งข้อมูลหรือว่า transaction ที่เกิดขึ้นได้ ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะทำลายตัวบล็อกเชนหรือว่า Smart Contract เนี่ย เราต้องทำลายตัวโหนดทั้งหมด ซึ่งมันเป็นไปได้ยากเพราะตัวโหนดนั้นกระจายอยู่ทั่วโลก ยิ่งเครือข่ายของบล็อกเชนตัวไหนมีความนิยมมากก็จะมีตัวโหนดกระจายอยู่มาก ซึ่งจะทำให้บล็อกเชนนั้นแข็งแกร่ง แล้วก็ทำลายได้ยากกว่า และเป็น decentralized มากกว่าบล็อกเชนอื่นๆ การเรียนรู้การสร้าง Smart Contract บนบล็อกเชนด้วย Solidity เราสามารถนำความรู้นี้ไปใช้งานกับตัวบล็อกเชนอื่นๆ ได้เช่นกัน โค้ดทั้งหมดนะครับก็จะถูกเก็บไว้ที่ตัว GitHub ซึ่งสามารถไปดาวน์โหลด แล้วก็ Copy โค้ดนั้นไปใช้งานได้เลย